สวัสดีจ้า อนงนาถแฟมิลี่ลงมือเฮ็ดมาอีกแล้วจ้า มื้อนี้มากินน้ำยาข้าวปุ้นตีนไก่จ้า แซ่บๆนำกันจ้า มาเด้อจ้า มื้อนี้เลิกงานมาค่ำก็เลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินก็เลยอั่นอุ่นน้ำข้าวปุ้นตั้งแต่เมื่อวานนี้แหละจ้า ก็เลยสิมากินให้อั่นพี่น้องทางเมืองไทยเบิ่งว่าอยู่นี้ก็มีกินคือกันนะจ้า น้ำยาข้าวปุ้นจ้า เฮ็ดกินเองก็ได้จ้า แซ่บคือกันอยู่นี่ มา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 กินนำกัน อืม ครับ กินกับอันนี้ให้แซ่บจ้ะ นี่จ้ะ พริก กินกับพริกอันนี้ค่ะ พริกหยวกหวานจ้ะ อืม อืม อืมครับ ตีนไก่ ขอใส่มือเลยจ้ะ กินช้อนบ่แซ่บเนาะ ขออนุญาตใช้มือเลยจ้ะ ใช้มือแซ่บกว่า อืม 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 ผักชีลาวบ้านเฮา อืม ครับครับ ลองกินลองเบิ่งด้วยจ้ะ พริกหยวกอันสีแดงแซ่บ กินมือมันแซ่บกว่า กินช้อนบ่ค่อยแซ่บ มื้อแลงโทรให้หมู่ซื้ออันตับมาให้สิกินจุตับให้เบิ่งอีก แต่บ่รู้สิซื้อได้หรอกจ้ะ ฝากเพิ่นซื้อ อืม ก็ อืม ไม่เคยกินข้าวปุ้นอย่างแซ่บอ่ะอืม อืม ซดน้ำก่อนไหม อืม แซ่บแซ่บครับ เฮ็ดน้ำยาตีนไก่ ไก่ข้อยสิตับไปไม่รู้จ้ะก็จะบ่ใส่เป็นตีน ใส่เป็นตีนมันเป็นตากินจ้ะ บางคนเขาเจ้าก็มักตัดนั่นน่ะ มันสิเป็นตากินตาแซ่บกว่าจ้ะ ดูเป็นสะอาดหูสะอาดตากว่า อืม ขอซดน้ำจักบาท อืม อืมลืมใบโหระพา อืม ข้อยซื้อใบโหระพามา ลืมกิน อืม ขอซดน้ำค่ะ อืม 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 มีมีสตรอเบอรี่ลืมมาให้เบิ่ง จ้ะ สตรอเบอรี่นอร์เวย์เป็นตากินด้วยจ้ะแซ่บแซ่บหวานอื้อหือจ้ะ หวานเอ้ยกินให้เบิ่ง กินน้ำข้าวปุ้นให้มันอิ่มนะ อืม จ้าครับครับ ใช้มือมันของแซ่บ เป็นรสอืม อืม อืม อืมลองรสจาม ขอบคุณ อืม ไม่เคยกิน น้ำข้าวปุ้นแซ่บแบบ อืม
Du kjenner følelsen. Ingen grunn til bekymring. Med vårt to for én-tilbud får du solbriller med styrke som ditt andre par når du kjøper briller fra syv hundre og nittifem kroner.
สูตรน้ำมัน อืม ขอโทษขออภัยเด้ออย่าว่าข่อยกินมูมมามข่อยกินแบบ กำลังหิวอะจ้ะมันกำลังแซ่บ ไม่ได้กินมูมมามได้จ้ะอย่าว่าใส่กันได้จ้ะอยากกินให้เบิ่ง ว่าการกินของข่อยมันแซ่บขนาดใดเพราะว่าข่อยกินคือข่อยเอาตัวตนข่อยของข่อยออกมาให้เบิ่งเลยจ้ะ บ่ได้แอ๊บบ่ได้หยังจ้ะตัวตนของข่อยแบบนี้เลยจ้ะ อืม หวานนะ เบิดแล้ว อืม แซ่บครับ อืม อืม เบิดกินน้ำข้าวปุ้นอย่างแซ่บปานนี้จ้ะ แซ่บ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 ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด
Skeive har malt fester i tusenvis av kupp. Gjør det fint hjemme.
อืมครับ เกี้ยงอังมัน
Hei, hei. Her har du meg. Jeg flytter hjem igjen.
อืมครับ รสตีนไก่
Ja. Jeg tilgir alle de greiene dine, og alt det vonde, det legger jeg et stort lokk på. Og så
อืมค่ะค่ะ
Nyhet! Nå får du familiepakka fra Bonnier fra kun hundre og nittini. Les mere.
สูดน้ำให้เบิ่งครับ
Bli smart.
Hvem vil ha Norvegia på?
อืม ไปเฮ็ดกินเลยเด้อจ้ะ อืม เบิดแบบ อิ่มตาบางมากเลย เอาบัดเนี่ยค่อยสิจบลงท้ายด้วยสตรอเบอรี่เลยจ้ะ คำใหญ่ๆตาสดๆตาปิ้นๆสตรอเบอรี่คำใหญ่ๆจ้า ขอบคุณหลายๆค่ะที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้า อย่าลืมอนงนาถแฟมิลี่ลงมือเฮ็ด มือใหม่สิจู้ตับให้กินให้เบิ่งใหม่จ้า ขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามารับชมพี่น้องคู่คนทางเมืองไทย มื้อนี้อนงนาถกามากินน้ำข้าวปุ้นกับเบิด รอบสุดท้ายก็จะกินสตรอเบอรี่ให้เบิ่งจ้า แปะด้วยสตรอเบอรี่คำสุดท้าย อืม อืม หน่อยเบิ่งใหญ่ของสตรอเบอรี่ อืม อืม แซ่บแซ่บ ขอบคุณค่ะ